กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ ประจำเช้าวันพุธที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทนะคะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทจ้ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันพุธเป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆขา เก่าสวยจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะพี่ๆขารายการที่สองหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ ปีสามห้าจ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึก บูรณวิหารวัดสัตหีบนะคะ ของหลวงพ่ออีจ้ะ รายการที่สองนะคะ สามร้อยบาทจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สายรายการที่สี่ค่ะ โทษทีค่ะพี่ๆขา รายการที่สี่นะคะ เป็นหลวงพ่อหนึ่งจ้ะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อหนึ่ง วัดห้วยโรงนะคะ ปีสี่ศูนย์จ้ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆขา รายการที่สี่นะคะ จ้ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆขา หนึ่งองค์ สามร้อยบาท สององค์ ห้าร้อยบาทนะคะ น้องสุภาจะส่งให้ฟรีจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้า เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยรายการที่ห้านะคะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปรายการที่หกจ้ะ รายการที่หก เป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ รายการที่หกจ้ะ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ รายการที่หกจ้ะรายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆขารายการที่เจ็ดหลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ ด้านหลังจะเขียนภาษาไทยว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ รายการที่เจ็ดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะพี่ๆขารายการที่แปดเป็น พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อโต วัดเขากระโดนนะคะ รายการที่แปดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะพี่ๆขารายการที่เก้า เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่จ้ะมาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่ขามีลงรักปิดทองจ้ะ หลวงพ่อปานรายการที่เก้านะคะ มาในเลี่ยมสแตนเลสพร้อมใช้งานจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะพี่พี่ขารายการที่สิบเป็นพระกริ่งถือดอกบัวนะคะน้องสุภาไม่ทราบที่นะคะพี่พี่ขารายการที่สิบจ้ะ ใต้ฐานเหมือนมีมีรอยจานค่ะพี่ขามีรอยจานนะคะ รายการที่สิบจ้ะพระกริ่งถือดอกบัวนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดเป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนะคะ รายการที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะพี่พี่ขา สิบสองเป็นหลวงปู่เมาจ้ะ เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งหลวงปู่เมานะคะพี่พี่ขารายการที่สิบสองจ้ะ บุรีรัมย์นะคะ วัดสี่เหลี่ยมจ้ะบุรีรัมย์รายการที่สิบสองนะคะหลวงปู่เมารุ่นหนึ่งจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะพี่พี่ขา สิบสาม เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ เก่าสวยค่ะพี่พี่ขาเนื้อแตกลายงานะคะ รายการที่สิบสามนะคะ สามร้อยบาทจ้ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะน้องสุภาจะส่งให้ฟรีจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นหลวงพ่อรอดวัด บางน้ำวนนะคะ หลวงพ่อรอดรายการที่สิบสี่ค่ะพี่พี่ขา หลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวนจ้ะต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นเหรียญหลวงหลวงปู่สงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะคะ ชุมพรจ้ะ ไตรมาสสองห้าสองศูนย์นะคะปีสอง ปีสองเอ่อ เป็นเป็นเหรียญที่ระลึกค่ะพี่พี่ขาในการผูกพัดสีมาวัดบางลึก ปีสองสองจ้ะ หลวงพ่อสงฆ์นะคะ รายการที่สิบห้าจ้ะต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะพี่พี่ขาสิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจ้ะ มีเลี่ยมขอบข้างนะคะพี่ขา สภาพเก่าจ้ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ มีลงรักตรงหน้าตักนะคะพี่พี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมรายการที่สิบหกจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดเป็นพระกุเก่านะคะพี่ขา น้องสุภาไม่ทราบที่นะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะพี่พี่ขาสิบแปดหลวงพ่อเกษมเขมโกจากปีหนึ่งแปดค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะพี่พี่ขา สิบเก้าเป็นสมเด็จแหวกม่านขี่เสือนะคะ ของหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสจ้ะ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะยี่สิบเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะปีสองสี่เจ็ดแปดจ้ะ หลวงพ่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองค่ะ หลวงพ่อทองวัดเขากบจ้ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆขาสามร้อยบาทจ้ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ น้องสุภาจะส่งให้ฟรีจ้ะ หลวงพ่อทองวัดเขากบจ้ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะยี่สิบสองเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ พิมพ์จัมโบ้ค่ะพี่ๆขา วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่ยี่สิบสองจ้ะมีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามเป็นหลวงพ่อรวยนั่งพานนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกจ้ะ ปีสามเก้าค่ะพี่ๆขาเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยนะคะรายการที่ยี่สิบสามจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่เป็นหลวงปู่ทิมจ้ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะออกวัดเนินกระปรอกจ้ะ ระยองนะคะ หลวงปู่ทิมจ้ะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะพี่พี่ขายี่สิบหกเป็นพระผงสุพรรณจ้ะ พระผงสุพรรณรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ดเป็น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะ ด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะคะพี่พี่ขา หลวงปู่สุขรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดเป็นพระ พระสันนั่งจ้ะ เป็นเนื้อดินค่ะพี่พี่ขา สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นพ่อท่านคล้ายไหว้ข้างจ้ะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ขา ปีหนึ่งเจ็ดจ้ะ ออกวัดโคกเมนนะคะพี่ขา รายการที่ยี่สิบเก้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สามสิบค่ะ สามสิบเป็นพระปรุหนังหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะคะ รายการที่สามสิบจะรายการสุดท้ายของเช้าวันนี้นะคะ พระปุหนังหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันจ้ะ รายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษค่ะพี่พี่ขา รายการพิเศษรายการที่หนึ่งของวันนี้เป็น หลวงพ่อคงค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ขาปีสอง สี่แปดสี่จ้ะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ขาหลวงพ่อคงจ้ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะพี่ขาหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะห้าร้อยบาทจ้ะ น้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ จ้ะต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่สองค่ะพี่ๆขา พิเศษสองเป็นหลวงปู่ฟั่นจ้ะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ๆขาปีศูนย์เจ็ดค่ะ เป็นเนื้อ เป็นเนื้ออัปปาก้า เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะพี่ขา หลวงปู่ฟั่นรายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ ปีศูนย์เจ็ดค่ะพี่ขารุ่นแรกค่ะศิษย์ทอสร้างถวายนะคะ หลวงปู่ฟั่นจ้ะรายการพิเศษรายการที่สองนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ
พันแปด
ค่ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง สามสิบ รายการแล้วก็รายการพิเศษ สอง รายการนะคะ พี่ๆขาถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ